สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ fantech EOS Pro WGP15 Wireless Controller จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ fantech นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแบรนด์ fantech ให้รู้จักกันแบรนด์ fantech นะครับเป็นแบรนด์ gaming gear นะครับจากประเทศอินโดนีเซียที่ทำสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ gaming หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมาส์นะครับคีย์บอร์ดหูฟังจอยเกม จุดเด่นคือแบรนด์เนี่ยเขาเน้นความคุ้มค่าและราคาที่จับต้องได้ แต่ก็ยังมีความพรีเมียมและสเปคที่เกินราคาอยู่นะครับวันนี้เรามาดูกันว่าจอย WGP15 เนี่ยมันจะคุ้มค่าตามสไตล์สโลแกนของ fantech เขาหรือเปล่านะครับผมคุณผู้ชมขอกันมานานว่าเฮ้ยพี่หาแบรนด์ fantech มาให้เราได้รีวิวกันหน่อย วันนี้แบรนด์ fantech นำอุปกรณ์นะครับมาให้เราได้รีวิวกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยวจะมีตัวคีย์บอร์ดด้วยที่เราจะมารีวิวกันภายหลังนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นตัวจอยนะครับที่เป็น EOS Pro WGP15 ก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ fantech Official Store นะครับที่ส่งตัว fantech EOS Pro WGP15 Wireless Gaming Controller มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ fantech Wireless Controller WGP15 ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ description ได้เลยนะครับรับรองว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์มีรับประกันให้ไปเลยนะครับ2ปีก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ description ได้เลยนะครับเอาละนะครับตัวจอยตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าพอได้จับแรกเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยสวยแล้วก็เป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างจะลงตัวมากนะครับกล่องก็ค่อนข้างจะสวยงามอลังการมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับหน้ากล่องเขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะรองรับทั้ง Cloud Gaming แล้วก็ Xbox Game Pass ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมี Certify ตัวนี้ไว้อยู่นะครับรับประกัน 2 ปีนะครับจาก Gadget Villa นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมีเบอร์ของ call center ของ Gadget Villa ไว้ด้วยนะครับเอาไว้โทรสอบถามเงื่อนไขการรับประกันของจอยตัวนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันบอกไว้นะครับว่าตัวนี้เขาใช้เป็น Hall Effect นะครับทั้งตัว Analog Stick นะครับแล้วก็ตัว Trigger นะครับการเปลี่ยนตัว D-pad ได้นะครับมี repeatable D-pad ได้นะครับซึ่ง D-pad ที่ให้มามันจะมีหลายทรงมากนะครับดังนั้นเดี๋ยวค่อยไปแกะกล่องดูว่ามีแบบไหนกันบ้างนะครับตัว Thumb Stick ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับเพื่อเปลี่ยนให้มันยาวขึ้นหรือสั้นลงนะครับซึ่งเขาก็มีมาให้ในกล่องเหมือนกันนะครับแล้วก็นี้ก็จะเป็น Tri Mode Connection นะครับซึ่งตัวเขาจะมีทั้ง Wireless 2.4G นะครับแล้วก็เป็น Bluetooth นะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็สามารถไป Connect กับอุปกรณ์ที่ Support ได้นะครับเช่น Nintendo Switch นะครับ PC โทรศัพท์มือถือนะครับหรือแม้กระทั่งตัว รถอย่าง Tesla เนี่ยเขาก็รองรับจอยตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น 4 ฟังก์ชันหลักที่อยู่ในตัวตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วตัวจอยของเขาก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคนะฮะด้านกล่องข้างกล่องนะครับก็ออกแบบมาได้สวยงามอลังการมากนะครับข้างบนมีหูหิ้วเป็นผ้ามาให้นะครับด้านหลังก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับซึ่งการขายเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 แบบนะก็คือขายแบบตัวจอยแยกนะครับกับขายแบบอีกอันนึงคือจะเป็นตัวมีแบบ dock charge มาให้นะครับก็เหมือนกับพวก Abido นะครับพวกนั้นก็จะเป็นว่าแท่นวางอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมได้มาเป็นแบบตัวจอยแบบเดี่ยวๆนะครับมันจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมก็คือ1นะครับก็คือตัวนี้จะมี Quick Trigger Lock นะครับซึ่งเราสามารถล็อก trigger ได้นะครับแบบให้มันเป็นจังหวะเดียวนะครับไม่ต้องมาไล่ระดับก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ RGB นะครับ ABXY stick เนี่ยก็จะมี lighting อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีปุ่ม macro นะแล้วก็สามารถสลับโหมดได้โดยง่ายนะครับก็จะมีปุ่มด้านหลังมีปุ่มสลับโหมดกันอยู่นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะมี layout ปุ่มกดบอกมาด้านหลังกล่องนะครับว่าตัว layout ปุ่มกดของเขามีอะไรเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดีกว่าเดี๋ยวเราก็จะคุยกันเรื่องของ layout ข้างในกันนะครับผมโอเคนะครับเปิดมานะครับเราก็จะเจอชุด bundle แบบนี้นะครับซึ่งตัวชุด bundle ของเขาเนี่ยมันก็จะมีจอยอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งใส่ถุงมานะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น USB 2.4 นะแล้วก็จะมี D-pad มาให้อีก 2 แบบนะครับซึ่งวงกลมแบบแปดเหลี่ยมนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบตัว cross นะครับก็คือเป็นตัวรูปบวกนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแค่ 4 direction นะครับแล้วก็จะมี thumb stick นะครับก็คือเป็น analog นั่นเองซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนข้างในตัวของเขาได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น USB 2.4G นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเอาไว้ connect กับคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ที่รองรับนะครับนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีชุดมีอุปกรณ์อีกนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนกับเป็น ring นะครับที่เอาไว้รัดตรงอนาล็อกนะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการเล็งนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกับพวก Control Freak นะครับที่เขาขายกันนะครับเป็นตัวเพิ่ม accuracy เข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสาย USB Type C นะครับซึ่งเอาไว้ชาร์จตัวจอยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยสายยาวมากโอ้โหนะฮะน่าจะมี 2 เมตรกว่าได้นะครับแล้วก็จะเป็นสาย PVC นะครับซึ่งก็จะไม่เป็นสายถักอะไรนะครับแล้วก็จะเป็นหัว USB Type C นะครับแล้วก็จะมีอีกข้างหนึ่งเป็น USB A นะครับเอาไว้ชาร์จจอยหรือว่าเอาไว้ connect แบบ Wire controller นะครับซึ่งเขาให้มาเผื่อเราจะ connect แบบ Wire controller นั่นเองมันก็จะยาวกว่าปกตินะฮะก็ถือว่าให้มาแบบเผื่อไว้เลยว่าให้ connect แบบสายนะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็โอเคนะครับให้มานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็มีวิธีการเชื่อมต่อได้ค่อนข้างครบนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆมาดูกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนะอันนี้จะเป็น Gear Up and With นะอันนี้จะเป็นแบบตัว Thank Letter นะครับมาจากตัวโรงงานนะครับเป็นแผ่นใสๆดูเท่ดีนะตัวนี้นะครับผมก็จะบอกว่าขอบคุณนะครับที่ซื้อเราที่มั่นใจในตัวเรานะฮะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีใบ warranty card อีกอันหนึ่งนะครับผม ก็อันนี้จะเป็น Fantech World นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เอาไว้กรอกแล้วก็ส่งให้บริษัทนะครับซึ่งก็โอ้ให้อะไรมาค่อนข้างดูหรูหราอลังการนะโดยเฉพาะตัวนี้ผมรู้สึกว่าตัวนี้ให้มาแบบไม่ค่อยมีเห็นจอยเจ้าไหนให้นะไอตัวรัดยางอนาล็อกเพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับซึ่งก็ให้มาก็ถือว่าโอเคนะครับให้มาได้ดีมากๆนะครับเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวจอยกันดีกว่านะครับผมตัวจอยที่ผมได้มาตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับซึ่งลวดลายของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นลวดลายที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตัว layout ของจอยนะครับก็ให้ความแปลกใหม่มากๆนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันดูว่ามีอะไรบ้างด้านบนนะครับก็จะเขียนว่า LB RB นะครับซึ่งไม่ได้เขียน L1 R1 นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเขียน LTRT นะครับซึ่งตัว trigger ของเขามีสปริงนะครับก็คือจะมีการไล่ระดับได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราอยากจะล็อก trigger นะเขาก็บอกแล้วว่าตัวนี้มันมีฟังก์ชันล็อก trigger อยู่ตรงข้างหลังตรงนี้นะครับเราสามารถกดล็อก trigger ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งเวลาเราล็อกนะครับตัว trigger RT LT มันจะเหลือแค่จังหวะเดียวแล้วก็จะมีปุ่มมันก็จะเป็นเสียงกดกึกนะครับซึ่งมันก็จะให้เสียงแบบฟินๆเหมือน mechanical นะครับส่วนถ้าเราจะปลดล็อก trigger นะครับเราก็สามารถกดได้นะครับให้เป็นเหมือนเดิมก็คือเป็นปุ่มแบบมีสปริงแล้วก็ไล่ระดับสำหรับตัวการเล่นเกมขับรถนะครับหรือว่าเกมที่ต้องใช้การไล่ระดับต่างๆเช่นเกมยิงปืนนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่เป็น Adaptive Trigger เหมือนกับ Flydigi Apex 4 นะครับอันนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น LBRB นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นปุ่มเหมือน Mechanical เลยนะครับเสียงเพราะมากๆนะครับซึ่งเสียงมันจะแบบมีความคลิกกี้คลิกกี้คลิกกี้หน่อยนะครับผมชอบนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวปุ่มที่แบบว่าแบบคลิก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 อะไรเงี้ยแต่มันจะมีความกึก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 แล้วก็บวกกับเสียงคลิกเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าให้ปุ่มมาค่อนข้างกดง่ายแล้วก็นุ่มนวลพอสมควรนะครับ ABXY นะครับจะเป็น layout แบบ Xbox นะครับผมก็คือตัวเนี้ยก็จะ Y จะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ X ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ AB จะอยู่ตรงนี้ซึ่งจะไม่เหมือนของ Nintendo นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม Capture นะครับซึ่งเป็นปุ่มถ่ายรูปนั่นเองนะครับจะเป็นจุดสังเกตนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยปกติเราจะชินการกด start ตรงนี้ใช่ไหมนะครับแต่ปุ่ม start มันจะอยู่ตรงนี้ไงบวกลบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มถ่ายรูปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มเทอร์โบนะครับซึ่งการออกแบบตรงนี้คืออาจจะไปเผลอกดตัวปุ่มนี้ได้นะครับก็คือเป็นปุ่ม capture นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็ออกแบบมาอย่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม home นะครับปุ่มโลโก้นะครับปุ่ม select กับ start จะอยู่ตรงนี้นะเวลาเรากดเข้าเกมให้ชินไว้ว่าอยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครไม่ชินอาจจะต้องทำตัวให้คุ้นชินกันนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม D-pad นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับ D-pad มันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับซึ่งก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับซึ่งโอ้โหปุ่ม D-pad มันจะมีสปริงอยู่ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับเราก็สามารถใส่ D-pad อันใหม่ไม่ได้อย่างผมอยากได้ D-pad แบบแปดเหลี่ยมเข้ามาผมก็สามารถดึง D-pad เปลี่ยนได้นะครับหรือว่าอย่างผมอยากได้ D-pad แบบตัว cross เข้ามานะครับซึ่ง ตัวนี้มันจะให้ความแม่นยำมากกว่าตัววงกลมนะอันนี้ก็สามารถใส่เข้ามาได้นะครับซึ่งก็โอเคนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเมื่อกี้นะครับคือมันตัว D-pad เนี่ยมันมีสปริงนะเมื่อมันมีสปริงนะครับมันก็เหมือนกับจะมีความเด้งกลับค่อนข้างสูงนะไม่ได้กดยากแต่ว่ามันจะเหมือนกับมีแรงเด้งกลับมาก็โอเคนะให้มาก็ยังไม่เคยเห็นจอยไหนให้สปริงอันนี้ใน D-pad มานะครับก็โอเคนะครับถือว่าดีนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีแจ็คหูฟัง 3.5 มาให้นะครับต่อในตัวได้เลยนะครับผมด้านบนนะครับมีตัว pairing อยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราเชื่อมต่อครั้งแรกเราต้องใช้ตัวนี้ในการกด pairing กับตัวอย่างเช่น USB 2.4 เนี่ยเอากดตัวนี้ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาก็จะต่อกันอีกแล้วตรงนี้ก็จะเป็น USB Type C นะครับซึ่ง USB Type C ตัวนี้ก็เอาไว้ชาร์จหรือว่าเอาไว้เสียบ Wired Controller นะครับปุ่ม Layout เขาค่อนข้างเยอะเนาะนะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟบอกสถานะการเชื่อมต่อนะครับก็จะมีไฟบอกสถานะว่า เบอร์1เชื่อมต่ออะไรเบอร์2เชื่อมต่ออะไรอย่างนี้นะครับก็โอเคนะครับอนาล็อกนะครับมาเป็นแบบ Hall Effect นะครับก็คือสามารถถอดเปลี่ยนตัวอนาล็อกได้นะครับซึ่งอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นแบบอ้วนใช่ไหมนะฮะนี่เป็นแบบอ้วนนะที่เขาแถมให้มานะครับเขาจะเป็นแบบสูงนะครับซึ่งเวลาเราอยากจะได้แบบถนัดอย่างไหนเราก็เลือกตามความเหมาะสมได้เลยนะครับโอเคนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีตัวปุ่ม macro นะครับเอาไว้เซตได้นะครับว่าจะให้กำหนดเขาเป็นอะไรนะตรง grip เนี่ยจะเป็น grip แบบมี texture นะครับซึ่งเอาไว้กันลื่นได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็ไม่เชิงว่าจะเป็นพลาสติกที่แบบมืดไปเลยซะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะแต่จริงๆแล้วคือมันเห็นภายในนะครับก็คือมันด้านหลังแบบใสๆนะครับซึ่งสามารถเห็นตัวสายไฟอะไรเงี้ยได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีปุ่มสลับโหมดนะครับตั้งแต่ Nintendo Switch นะครับแล้วก็เป็น Android นะครับ D Input นะแล้วก็จะเป็น iOS นะครับแล้วก็จะเป็น Windows ที่เป็น USB 2.4 นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถสลับปุ่มได้ง่ายนะครับสามารถสลับโหมดเป็นอะไรก็ได้ที่เราจะต้องเชื่อมต่อเดี๋ยวเรามาดูวิธีการควบคุมของจอยบ้างนะเวลาควบคุมนะครับเราเสียบ USB 2.4 ไปที่คอมแล้วใช่ไหมนะครับเราสามารถกดเปิดได้โดยนะครับกดเปิดเครื่องก่อนแล้วเราก็กดตัวนี้นะครับเพื่อให้เขา pairing กันเนี่ยเขาจะ pairing กันแล้วเห็นไหมฮะเขาจะใช้ตัวปุ่ม connect เนี่ยเพื่อเป็นการต่อ connect กับ USB ซึ่งเวลาเราเปิดแล้วนะครับเราก็จะเจอไฟแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยนะครับตัว ABXY ก็มีไฟขึ้นมานะคุณผู้ชมเห็นไหมนะฮะเป็นไฟแบบเรื่อยๆเป็นสีขาวๆนะถ้าเราอยากจะ adjust ตัวไฟนะครับเรากดไปที่ตัว start นะครับบวกนะครับแล้วก็กดที่ด้านซ้ายของ D-pad เราก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบการวิ่งของไฟได้นะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นแบบ bleeding นะแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับเป็นแบบสายรุ้งหมุนนะครับหรือว่าจะเป็นแบบปิดไปเลยก็ได้นะครับซึ่งมันมีอยู่ประมาณ4แบบนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะปรับตัวความสว่างของไฟที่ตัวจอยนะครับเรากดตัวที่ ปุ่มลบนะครับหรือปุ่ม select นั่นเองนะครับแล้วก็ adjust ได้ที่ลงและขึ้นนะครับซึ่งเราจะสามารถหรี่ตัวไฟลงมาได้นะเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นปะนะเห็นไหมเราสามารถปิดได้เลยนะครับมีอยู่4ระดับนะครับก็คือระดับสุดท้ายก็คือเป็นระดับที่สว่างที่สุดนะครับนะวิธีการปรับไฟก็ประมาณนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับผมในส่วนของการปรับสั่นของจอยนะครับเราสามารถกดปุ่มเทอร์โบก็ปรับที่ตัวอนาล็อกตรงด้านซ้ายนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ4ระดับนะมี0นะครับ25 70แล้วก็ไป100เลยประมาณ4ระดับนะครับซึ่งตัวสุดท้ายก็จะเป็นระดับที่สูงที่สุดนะครับผมนี่วิธีการปรับนะฮะก็ผมก็ปรับเป็นสูงสุดเลยนะครับผมชอบให้มันสั่นเยอะๆในการปรับปุ่ม Turbo Mode นะครับเราสามารถปรับได้2แบบนะครับก็คือการปรับแบบให้เขาเป็นปุ่มที่เราต้องการค้างไว้นะครับซึ่งเขาก็จะกดตึ๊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 ดไปนะครับหรือนะครับกดแบบ Auto Assign นะครับก็คือเป็นการกดปุ่มเทอร์โบให้เขายิงอัตโนมัติโดยการเซตก็คือเรากดค้างที่ปุ่มเทอร์โบนะครับแล้วก็เลือกปุ่มที่ต้องการที่จะกดนะครับแล้วก็กดอีกครั้งนะครับเพื่อเป็นการทำ auto turbo นะครับก็คือไม่ยากนะครับในการเซตเทอร์โบนั่นเองในส่วนของการปรับตั้งค่าปุ่ม macro นะครับให้เรากดตัวปุ่มเทอร์โบเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้กดด้านหลังนะครับที่เราต้องการจะตั้งค่านะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมจะตั้งค่าปุ่ม macro ด้านหลังนะพอเขาขึ้นไฟกระพริบแบบนี้แล้วนะครับให้เราเลือกปุ่มที่เราต้องการนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นปุ่ม A เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่ม macro ด้านหลังว่าให้เขาเป็นอะไรนะครับผมก็การ setting เบื้องต้นของจอยก็จะใช้ประมาณนี้นะครับในการกดปุ่มเอานะครับซึ่งก็อาจจะต้องศึกษาในคู่มือกันอีกเล็กน้อยนะครับซึ่งคู่มือมีบอกหมดเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าจอ Gamepad Tester นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะ test Gamepad Tester กันก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะครับว่า Gamepad Tester ของเขาได้ค่า Security เท่าไหร่แล้วก็การกดปุ่ม Feeling เป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกครับว่าการกดปุ่มของตัวนี้นะครับเขาจะมีการไล่ระดับตัว trigger เนาะเห็นไหมฮะเราสามารถไล่ระดับค่อยๆค่อยๆค่อยๆกดลงไปได้ค่อยๆทิ้งน้ำหนักลงไปได้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราล็อก trigger ไปแล้วนะครับจะเป็นจังหวะเดียวนะครับคือกดปุ๊บทิ้งน้ำหนักไปปั๊บมันก็จะสุดปุ๊บเลยนะครับเราสามารถใช้โหมดแบบนี้ได้ตามที่เราต้องการในสถานการณ์ต่างๆนะครับเช่นเราต้องการเล่นเกม Fighting เราอยากจะกดจังหวะเดียวเราก็กดได้เลยนะครับเราไม่ต้องไล่ระดับอะไรทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของ LBRB นะครับซึ่งเป็นปุ่มด้านหน้าก็กดง่ายๆนะครับอย่างที่บอกก็คือมันค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็สัมผัสที่ค่อนข้างจะดีนะครับให้ feeling ที่ดีมากนะครับในส่วน ABXY นะครับก็กดง่ายๆนะครับเป็นปุ่ม Bubble ที่ก็เด้งสู้มือใช้ได้นะครับสัมผัสง่ายๆนิ่มๆนะฮะก็โอเคนะฮะในส่วนของ D-pad นะครับอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้มันจะมีตัวสปริงใช่ไหมนะครับถ้าเป็นแบบวงกลมเนี่ยมันจะมีลั่นเป็นแบบ2 direction ได้นะครับก็คือลั่นเป็นด้านบนเนี่ยสมมติว่าเรากดด้านซ้ายนะครับมันจะมีลั่นขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีลั่นขึ้นมานิดหน่อยนะครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวปุ่ม D-pad เป็นแบบกากบาทนะครับซึ่งตัวนั้นมันจะทำให้ตัวการกดปุ่มแบบด้านซ้ายเนี่ยไม่ลั่นนะครับก็แล้วแต่เราจะปรับเปลี่ยนการใช้งานยังไงครับซึ่งปุ่ม D-pad เขามีมาให้ในกล่องอยู่แล้ว นะครับผมในส่วนปุ่ม Start กับ Select นะครับซึ่งมันอยู่ตรง position ที่ค่อนข้างจะต้องเอื้อมมานิดนึงนะฮะซึ่งถ้าเราไปกดปุ่ม Capture เนี่ยเขาก็จะไม่ Start ให้เรานะครับดังนั้นก็ต้องใช้ความคุ้นชินระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลในส่วนของปุ่ม Capture นะครับคือจริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันแอบแฝงอยู่นิดหน่อยนะครับเมื่อเรากดปุ่ม Capture ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับมันจะเป็นการสลับปุ่มระหว่าง D-pad กับปุ่ม Analog ด้านนี้นะครับพอเรากดปุ่ม D-pad นะครับมันจะกลายเป็น Analog นะแต่พอเรากดปุ่ม Analog มันจะกลายเป็นปุ่ม D-pad นะครับซึ่งอันนี้เป็นฟังก์ชันลับไว้อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเรากดปุ่ม Capture ประมาณ 3 ครั้งจอยจะมีการสั่นขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นการสลับปุ่ม 2 ปุ่มนี้ระหว่าง D-pad ด้านซ้ายกับตัว Analog ด้านซ้ายนะครับซึ่งถ้าเราจะกดปรับเปลี่ยนแล้วกดปุ่ม Capture อีกประมาณ 3 ครั้งก็จะปรับเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมนะครับก็โอเคมีให้ฟังก์ชันแบบนี้มานะครับเผื่อเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องการที่จะกด Analog เป็นตัวนี้นะครับผมนะครับเอาล่ะ Test Circularity กันดีกว่านะครับว่าค่า Circularity นะครับของ WGP15 เป็นยังไงนะฮะโอเคนะครับเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเป็น Hall Effect แล้วนะครับแล้วก็เป็น Analog แบบกลมๆอย่างนี้นะครับน้ำหนักของ Analog ค่อนข้างจะเท่ากันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ Average Error จะอยู่ที่ 0.1% นะครับถือว่าเป็นจอยที่ค่อนข้างจะมีตัวเว้นระยะของกรอบ Analog เนี่ยค่อนข้างจะทำมาได้ค่อนข้างเที่ยงตรงนะครับประมาณนี้ดีกว่าอย่างที่บอกครับว่าตัว Circularity มันไม่ได้วัดว่าจอยนั้นดีหรือไม่ดีนะจอยทุกจอยจะวัดกันไปที่ค่า diff หรือว่าค่า dead zone นั่นเองนะครับดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่จอยใหม่ๆออกมาเนี่ยค่า dead zone ของจอยใหม่ๆเริ่มจะหายไปแล้วบ้างแล้วดังนั้นต้องไปดูที่ตัวเครื่องใหม่ๆอย่างเช่นตัว Nintendo Switch 2 หรือว่า PS6 เลยนะครับว่าจอยเขาจะพัฒนาประมาณไหนนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันดีกว่านะครับเกม Pad Tester โอเคนะครับเกมที่เราจะมาเล่นกันวันนี้นะครับนั่นก็คือ Monster Hunter Y นะครับใน Beta Test นะครับผมโอเคนะครับรับภารกิจมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาล่ามอนกันด้วยจอย WGP15 กันนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม นี่มาแล้วโอ้โห มอนเยอะมากอะไรกันจะขนาดนั้นมันลุมกันเลยเหรอโอ้โห ลูกเยอะมากอะไรวะเนี่ย <laughs> กิ้งก่อนโอ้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 โหอยู่กันเยอะมากเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาล่ามอนกันเนี่ยโอ้โหไม่มีโอกาสตีเลยเว้ย สิงโตทะเลทรายหรือไง ตัวใหญ่สุดนะครับตัวอื่นๆจะเป็นลูกมันนะฮะมันไม่ใช่ตัวที่เราต้องล่านะเดี๋ยวเราต้องเอาดังพอตโอเคยิงไป1ตัว ยิงไป2ตัวนะครับโอเค ได้เวลาหนีกันแล้วนะครับเหลือตัวใหญ่ตัวเดียวจอยก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ WGP15 นะผมว่าตัวนี้จอยค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ โอ้โห ตบครึ่งหลอดเดี๋ยวก่อนนี่เป็น skill ฟรีมิวเว้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนฟรีมิวแต่ว่า โอ้มาแมวมาช่วยแล้วอ่ะ นะครับจังหวะโอเคนะจอยสั่นได้ค่อนข้างดีนะครับไม่น่ารำคาญเลยตบไปเลยคือ response ค่อนข้างดีนะครับ โอเคอยู่นะโดยส่วนตัวนะผมไม่ชอบใช้แบบเป็น Circle นะครับผมชอบใช้แบบเก่ามากกว่านะครับโดยที่กด LB นะแล้วก็เลือกของไปนะครับโดยที่ตัวจอยก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับก็คือตัว LB เนี่ยมันกดค่อนข้างง่ายนะครับดังนั้นการเลือกของของผมมันก็ทำได้ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับผมจะไม่เคยใช้ตัว Circle ที่มันเรียกไอเทมเลยนะครับไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่มันไม่ถนัดนะครับ ถ้าคนเล่นมอนฮันภาคเก่าๆมาจะรู้นะครับว่าเวลาจะเลือกไอเทมอ่ะมันจะเลือกแบบผมจะเลือกแบบนี้นะฮะมันก็จะมี shortcut ของมันอยู่ มากินสัตว์ประหลาดซะด้วยนั่นก็คือจอยเกรดพรีเมียมระดับตัวหนึ่งเลยนะในราคาที่ค่อนข้างคุ้มอยู่เดี๋ยวเราลองไปเล่นนกเล่นนกด้วย D-pad กันนะครับเรียกนกเพื่อกระโดดขึ้นไปไงนี่ไงติดด้วยเห็นไหม นะครับโอเค finish มาเลย zero sum นี่ล้มนะครับ พอล้มแล้วปุ๊บเราไปซ้ำดิ มาจอย โอเคนะครับก็หลังจากที่ได้ลองกับ Mon Hunt ไปแล้วนะครับก็รู้สึกว่าการใช้งานจอยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานการเล่นเกม PC นะครับซึ่งตัวจอยเนี่ยกดง่ายมากๆนะครับแล้วก็มีการสั่นที่ค่อนข้างไม่โอเวอร์มากนะครับก็คือจะเป็นการสั่นที่กำลังพอดีมือนะปุ่ม LBRB เนี่ยกดได้ค่อนข้างง่ายนะครับเวลาเรียกผมเรียกใช้ไอเทมอย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเวลาเรียกใช้ไอเทมเนี่ยผมจะไม่ค่อยกดตัว Circle เท่าไหร่นะฮะปกติคนอื่นเขาอาจจะกดตัวเนี้ยอาจจะเซตปุ่มไว้นะครับซึ่งตัว Analog ก็ไปได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย RS อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับดังนั้นการที่เราเลือกใช้ไอเทมง่ายๆนะครับก็ถือเป็นการได้เปรียบอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองเกมอื่นกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกับ Nintendo Switch กันบ้างนะครับเพื่อมาลองการ gyro WGP15 นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะสวิตช์ตัวสวิตช์ด้านหลังไปโหมด Nintendo Switch นะครับแล้วเราก็กดตัว Sync Button 1 ครั้งนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมันก็จะรู้จักกันเองนะครับรออีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยรู้จักกันแล้วนะครับนี่เป็นไง pairing เรียบร้อยนะครับทีนี้เราจะไปเล่นเกมตัว Mario Kart กันนะครับว่าตัวของจอย WGP15 เนี่ยเขาจะมีการ gyro ได้แบบไหนนะครับ เรื่องของการ gyro นะครับผมรู้สึกว่า ก็ gyro ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวจอย fantech wgp15 นะครับซึ่งการ gyro ของเขานะฮะอาจจะไม่ได้เบาเหมือนบางรุ่นนะครับแต่ว่าก็โอเคแหละนะครับใช้ได้นะครับบางรุ่นการ gyro จอยเขาจะเบากว่านี้แต่นี่เขาจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยัง gyro ได้อยู่นะฮะ เวลาการซ้ายขวาซ้ายขวานะสำหรับผมคือเขาก็ค่อนข้างจะแม่นอยู่นะครับนะครับก็ gyro ของเขานะก็ค่อนข้างโอเคนะพอประมาณนะอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณถ้าให้เต็ม 10 ผมให้ประมาณสัก 7 นะครับซึ่งมันจะมีบางช่วงที่เข้าโค้งสมมติว่าเราจะไปด้านขวาใช่ไหมแต่ว่าตัวจอยเหมือนจะบังคับให้ไปทางซ้ายอยู่นิดหน่อยนะครับดังนั้นการ gyro เขาอาจจะยังไม่เก่งเท่าจอยบางตัวนั่นเองนะครับแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้นะครับตัว fantech EOS Pro Controller นะสำหรับผมก็มองว่าเกมที่ใช้ gyro มันไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะครับดังนั้นจอยเนี่ยก็มีมาให้ก็ถือว่าโอเคครบๆนะครับเท่านั้นเองนะครับก็มาสรุปกันนะครับว่า fantech EOS Pro WGP15 Wireless Controller นะครับเหมาะกับใครนะก็เหมาะกับคนที่ต้องการจอยเกรดพรีเมียมนะครับในราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมได้ทั้ง Hall Effect นะครับ Hall Trigger นะแล้วก็ยังเป็นจอยที่สามารถเปลี่ยนตัว Analog แล้วก็ตัว D-pad ได้นะครับรวมถึงนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ RGB นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องการเชื่อมต่อหลายโหมดนะครับซึ่งตัวนี้ให้มานะครับผมในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาและวัสดุของเขาดีมากทั้งงานประกอบเอ่ยทั้งตัววัสดุที่เป็นตัว D-pad เอ่ยสวิตช์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับผมถือว่าในราคาประมาณนี้ยังไม่ค่อยมีตัวไหนให้มานะส่วนราคาของ fantech Wireless Gaming Controller WGP15 นะครับจะอยู่ที่ 1,180 บาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมโค้ดลดต่างๆหรือในช่วงที่เขา flash sale ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับจอยตัวนี้นะครับเวลามีช่วงโปรโมชั่นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะซื้อได้ประมาณ 800-900 กว่าบาทนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ fantech Official Store นะครับที่ส่งตัว fantech นะครับ EOS Pro WGP15 Wireless Controller มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้ออุปกรณ์ของ fantech ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ description นะครับหรือใครจะสั่งซื้อตัวจอยตัวนี้ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ลิงก์ที่ description ได้เลยเหมือนกันนะครับรับรองว่าคุณจะได้ของแท้แน่นอนแล้วก็มีการรับประกันอยู่ 2 ปีด้วยนะก็ต้องประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวจอย WGP15 นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง AAgadget นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและพลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้เอต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามกันดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.